สวัสดีค่ะเพื่อนๆออดี้กูดีเดียค่ะ คลิปนี้นะคะออดี้จะมา พาเพื่อนๆนะคะมาดูวิธีการในการวัดพื้นที่ในการติดตั้งหน้างานนะคะแบบง่ายๆ ดูและทำตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยถามออดี้มานะคะใน inbox ว่า พี่คะวัดพื้นที่ยังไงนะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกเลยความกว้าง ซ้ายไปขวาคือความกว้าง ความสูงนะคะก็คือ พื้นจนถึงฝ้า นี่เขาเรียกว่าความสูงนะความลึกก็คือ เราต้องการที่จะติดเฟอร์นิเจอร์ ให้มันนูนออกจากผนังเท่าไหร่ อันนี้เขาเรียกว่าความลึกนะเข้าใจตรงกันนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีนะคะในการใช้ตลับเมตร ในตลับเมตรเนี่ยจะมีหน่วย ในตลับเมตรเนี่ยจะมีหน่วยเป็นเซนติเมตร และก็เป็นนิ้ว แต่ว่าโดยส่วนตัวนะของออดี้เองออดี้ชอบใช้หน่วยเป็นเซนติเมตร วิธีการวัดนะคะ ถ้าเรามีเพื่อนถ้าพื้นที่มันใหญ่ ก็ขอผู้ช่วยสักคนหนึ่งมาช่วยจับ เราจะวัดนะคะจากซ้ายไปขวา อันนี้คือวัดพื้นที่ทั้งหมดที่เราต้องการจะติดตั้ง วัดเลย ดูระยะเลยค่ะว่าระยะเท่าไหร่ ตรงนี้ผนังอันนี้ที่ออดี้ต้องการจะติดชั้นวางทีวีเนี่ยผนังตรงนี้เนี่ยอยู่ที่306 เซนนี่คือความกว้าง เรามาดูความสูงกันค่ะ ความสูงจากบนลงล่างค่ะจากฝ้าเลยนะคะ เวลาที่เราเนี่ยวัดพื้นที่เนี่ยแล้วเราให้ข้อมูลกับทางแอดมินเนี่ยค่ะเราจะช่วยประสานงานในการวางเฟอร์นิเจอร์ให้ ความสูงก็วัดอย่างนี้นะคะ ถ้าเราจับไม่ถนัดนะก็ ต้องมีเพื่อนช่วยจับนะ เดี๋ยวอันนี้เมื่อกี้ออดี้ทำแบบ ด้วยตัวเอง แต่ว่าถ้าเราไม่ถนัด มา แค่หาคนช่วยจับ เราดันตลับเมตรขึ้นไปก่อนนะ โอเค อย่างนี้นะ จับตรงนี้ จับไว้ เพราะมันสูงไงจับไว้ปึ๊บแล้วเราก็ดึงตรงๆนะคะ วัดเลย จากพื้นถึงฝ้าเนี่ยอยู่ที่300เซนติเมตรหรือว่า3เมตรนะ ความลึกก็คือถ้าเป็นชั้นวางทีวีหรือว่าเป็นชั้นวางทีวีที่แขวนผนังนะคะของ Good Idea เองเนี่ยเราจะแนะนำ ความลึกเนี่ยไม่ควรเกินที่40เซนถือว่าสวยงามแล้ว แล้วก็รองรับน้ำหนักได้ดีอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวอดี้จะบอกอีกเทคนิคนึงสำหรับที่บ้านไหนนะไม่มีตลับเมตรแบบนี้เป็นการคำนวณแบบง่ายๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ บ้านทุกบ้านเนี่ยอดี้มั่นใจ ว่าต้องมีคล้ายๆเป็นไม้บรรทัดแบบนี้ เราใช้ไม้บรรทัดแบบนี้นะคะ ถ้าบ้านไหนที่เป็นการปูกระเบื้องแบบนี้นะ ไอเดียแบบนี้ค่ะ เราเอาไม้บรรทัดเนี่ยวัดเลย กระเบื้องเราเนี่ย อันนี้เป็นเกรนิโต้นะคะ นี่ค่ะ หน้ากว้างของเกรนิโต้อันนี้คือ 60 เซน เสร็จปุ๊บนะคะ เรานับเลยแผ่นเกรนิโต้ 1 2 3 4 4 แผ่นนะ 4 แผ่นที่มันเป็นแผ่นเต็ม แผ่นเกรนิโต้ขนาด 60 เซน คูณ 4 แผ่น ก็เท่ากับขนาด2เมตร40 พื้นที่มันยังเหลืออีกนิดนึง เราก็อาจจะเอาไม้บรรทัดอย่างเงี้ยนะคะ วัดไปเลย อันนี้ แผ่นนี้จะเหลืออยู่ที่ 50 เซน เท่ากับว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะ2เมตร40บวกอีก 50 เป็น 290 แล้วก็เหลือเศษอีกนิดหน่อยอะค่ะ เราก็มาวัดดูตรงนี้ ประมาณ 4 เซน ประมาณเนี้ยค่ะ 294 เอามาแค่เอามาบวกกันเท่านั้นเองนะ ความแม่นยำเนี่ยไม่เท่าตลับเมตรนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นตลับเมตรเราก็ใช้ไม้บรรทัดได้ เพื่อนๆนะคะมีพื้นที่ แล้วก็ส่งมาให้ทางแอดมินเนี่ย ของออดี้เองนะคะมีบริการที่ให้คำปรึกษาฟรี จัดวางยังไงให้สวย จัดวางยังไงให้เต็มพื้นที่นะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่บอกว่าพื้นที่พี่เยอะมากหลายจุด หลายส่วนอยากจะให้ ช่างเทคนิคของเรานะไปวัดพื้นที่ให้นะ แจ้งได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ได้เอาไปใช้งานกันนะคะ หากว่าเพื่อนๆนะ อยากจะให้ช่างเทคนิคของ Good Idea เนี่ยไปวัดพื้นที่ให้นะคะ เพราะว่ามีพื้นที่มีห้องหลายห้องเนี่ย ง่ายนิดเดียวค่ะนะ ทัก inbox มาหาดีที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ Good Idea เต็มพื้นที่ทันทีและลงตัว